สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะปัญหานายจ้างหรือบริษัทจัดหางาน ลืมยื่นขอต่ออายุใบถิ่นที่อยู่ให้กับแรงงานต่างชาติ กระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าได้ร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จัดทำระบบบริการเบ็ดเสร็จ ทั้งการขออนุญาตจ้างงานและต่ออนุญาตใบถิ่นที่อยู่พร้อมกัน เริ่มใช้งานวันที่ สี่ มกราคมปีหน้าเป็นต้นไป
ไต้หวันมีแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายจำนวนมากแม้จะต่อใบอนุญาตจ้างงานแล้วแต่เป็นเพราะนายจ้างเผลอเรอไม่ได้ไปขอต่ออายุใบถิ่นที่อยู่หรือกาม่า ARC ตามกำหนดเวลาทำให้พวกเขาต้องถูกส่งตัวกลับประเทศและเพื่อป้องกันเหตุเหล่านี้กระทรวงแรงงานจึงประกาศเปิดให้บริการแบบเบ็ดเสร็จทั้งการขออนุญาตจ้างงานและต่ออายุกาม่า เมื่อนายจ้างขอต่ออายุการจ้างงานแล้วก็จะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจัดทำใบกาม่าไปในเวลาเดียวกันด้วย
雇主啊，在申请期满续聘，好，或者是接续聘雇这个移工的时候，他在跟我们申请聘雇的同时，也要在跟移民署的这个呃移工的居留的申请的时候，也是要同步送件，确保啊雇主确实有帮这个移工去申请啊居留啊，或者是展延居留，让他们这个居留的这个呃申请服务是不漏接的。
กระทรวงแรงงานย้ำว่าบริการดังกล่าวอาศัยการเชื่อมต่อเข้ากับระบบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็จะสามารถย่นระยะเวลาในการได้รับใบกาม่าของแรงงานต่างชาติและยังสามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้นายจ้างต้องเจอกับปัญหาขออนุญาตต่ออายุจ้างงานแล้วแต่ไม่ได้ไปขอต่ออายุใบถิ่นที่อยู่ตามกำหนดเวลาทำให้แรงงานต่างชาติต้องเผชิญกับการถูกเนรเทศเพราะพำนักในไต้หวันเกินกำหนดทั้งนี้คาดว่าจะมีนายจ้างและแรงงานต่างชาติได้รับอานิสงส์จากการนี้ปีละประมาณกว่า สองแสน คน
วันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุสะเทือนขวัญ มีนักเรียนชายแซ่กัวชั้นม สาม ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในนครนิวไทเป ได้ใช้มีดปาดคอเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะคะ ผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และใช้เครื่องเอ็กโคโมช่วยชีวิต แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ เจ้าหน้าที่มุ่งสอบสวนในข้อหาฆ่าคนตาย นักเรียนชายวัย สิบห้า ปีรายนี้มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมชั้นจึงใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกและคอของเพื่อน ส่งผลให้เกิดการเสียเลือดมาก โดยหลังนำตัวส่งโรงพยาบาลและใช้เครื่องเอ็กโคโมช่วยชีวิตและพยายามช่วยชีวิตนานถึง สอง วัน ช่วงเช้าวันนี้ทางโรงเรียนก็ได้แถลงข่าวที่น่าเศร้าสลด ถึงการจากไปของนักเรียนคนดังกล่าว ขณะที่นักเรียนชายแซ่กัวก็ได้ถูกจับกุมแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของศาลเยาวชน ด้านอัยการเปิดเผยว่าการสอบสวนจะมุ่งไปที่ข้อหาฆ่าคนตายหรือพยายามฆ่าจนเสียชีวิต สถานการณ์โควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่ในไต้หวันยังระอุนะคะ สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อน สามสิบเจ็ด ราย ซึ่งตอนนี้ได้เข้าสู่การแพร่ระบาดโควิดสายพันธุ์โอมิครอนระลอกที่ ห้า แล้ว คาดกลางเดือนมกราคมปีหน้าจะเป็นช่วงพีคสุด ขณะที่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ ก็ทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกว่า แปดหมื่นห้าพัน คน ทุบสถิติสูงสุดของช่วงเวลาเดียวกันในรอบ สาม ปี
ไวรัสระบบทางเดินหายใจในช่วงนี้ดุเดือดรุนแรงยิ่ง คลินิกหลายแห่งแออัดไปด้วยคนไข้ สำนักควบคุมโรคไต้หวันได้ประกาศตัวเลขผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ที่เข้ารับการรักษาแผนกฉุกเฉินของสัปดาห์ที่แล้ว มีจำนวนสูงถึง แปดจุดห้า หมื่นคน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย นอกจากนี้โรคแทรกซ้อนโควิดกับการเสียชีวิตก็ทุบสถิติในรอบ สอง เดือนสัปดาห์ที่แล้วโควิดมีอาการแทรกซ้อนเพิ่มขึ้น
看起来都是呈现一个上升的状况哈，
สามร้อยยี่สิบหกรายตาย
流感的一百十，
สามสิบเจ็ดราย
我们的这个公费肺炎链球菌疫苗。
สำนักควบคุมโรคไต้หวันเปิดเผยว่าไต้หวันได้เข้าสู่การระบาดของโอมิครอนระลอก ห้า แล้ว และมีความเป็นไปได้ที่สายพันธุ์ เจ เอ็น วัน ที่กำลังระบาดอย่างหนักในต่างประเทศ อาจกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ในไต้หวัน และจะถึงจุดพีคราวกลางเดือนหน้า
新冠疫情在中呃下个月的中下旬会达到高峰哈，所以我们 Omicron 新冠第五波的疫情呢，很有可能在一月中下旬也会是以这个 J N 点一哈为主哈。
สำนักควบคุมโรคไต้หวันเตือนว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงงานเลี้ยงฉลองตรุษจีนเขาดาวปีใหม่ หากมีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากและไม่อาจรักษาระยะห่างหรือการระบายอากาศได้ดีก็ควรสวมหน้ากากและแนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โควิดและวัคซีนป้องกันปอดอักเสบเพื่อป้องกันตัวเองและก็ป้องกันผู้อื่นด้วย
เพื่อต้อนรับปีใหม่คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ ประชาชนจำนวนไม่น้อยจึงวางแผนไปชมแสงอาทิตย์แรกนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันประกาศวันนี้ว่าแสงอาทิตย์แรกของวันขึ้นปีใหม่ในสัปดาห์หน้าจะปรากฏที่เกาะหลานหวีเมืองไถตง ส่วนที่เกาะไต้หวันจะปรากฏแสงอาทิตย์แรกบริเวณแหลมเหิงชุนเมืองผิงตง จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าแสงแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ บริเวณเกาะรอบนอกจะปรากฏที่เกาะหลานหวีเมืองไถตงในวันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีสามสิบสองวินาที ขณะที่บนเกาะไต้หวันคาดว่าจะปรากฏแสงแรกขึ้นที่บริเวณพื้นที่อนุรักษ์ระบบนิเวศหลงเคิงแหลมเหิงชุนเมืองผิงตง เวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีจุดศูนย์สองวินาที ทั้งนี้กรมอุตุยังได้ประกาศว่าแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะอยู่บริเวณทะเลชีกูของอุทยานแห่งชาติไถเจียงนครไถหนานส่วนพื้นที่เกาะรอบนอกจะอยู่บริเวณชายหาด แอล สิบแปด ของเกาะเลี่ยหวี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันได้กล่าวปราศัยผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เป็นครั้งที่สองนะคะ โดยเคอร์เวินเจอได้พูดถึงประเด็นแก้กฎหมายไม่บังคับให้เกษียณอายุตอน หกสิบห้า ปี ส่วนโหโยหวีย้ำว่าจะจัดตั้งสำนักงานด้านยาเสพติดเพื่อขจัดยาเสพติดในสถานศึกษา ดาไลชิงเต๋อได้พูดถึงประเด็นความเป็นธรรมด้านที่อยู่อาศัย พร้อมรับรองว่าปีหน้าที่อยู่อาศัย สองแสน ครัวเรือนจะไม่ล่าช้าอย่างแน่นอน
นายเคอเหวินเจ๋อจากพรรค ที พี พี นายโหโยอีจากพรรค เค เอ็ม ที และก็นายไล่ชิงเต๋อจากพรรค ดี พี พี ทยอยมาถึงสตูดิโอถ่ายทอดสดการแถลงนโยบายครั้งที่สองเมื่อบ่ายวานนี้โดยปะทะคารมกันในเรื่องนโยบายพลังงานอย่างดุเดือดผู้สมัครทั้งสามได้แสดงวิสัยทัศน์นโยบายของตนโดยนายเคอนั้น
六十五岁强制退休的规定
ได้เสนอนโยบายการศึกษาให้การศึกษาภาคบังคับเริ่มตั้งแต่วัยห้าขวบ
要修改，让有意愿、有能力的人，
และรวมเอาระดับอาชีวะอยู่ในการศึกษาภาคบังคับด้วย
他就可以继续工作。还有很多相关的这种保险
ส่วนประเด็นมีบุตรน้อยเขาก็จะจัดตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาในเรื่องนี้
种种的限制，也要提供相应。六十五岁强制退休的规定，这个要修改，让有意愿、有能力的人，哦，他就可以继续工作。
นายโหโยอีได้แสดงความคารวะต่อสตรีเสนอสามนโยบายสตรีได้แก่ให้เงินช่วยเหลือเก็บรักษาไข่แบบแช่แข็งเพิ่มเงินกองทุนวัคซีนเด็ก
打诈简单清楚，骗愈济关愈犯罪所得超过一定的金额，
และให้มีวันหยุดในช่วงวันนั้นของเดือนเป็นเวลาหกวัน
无论个人佮组织，拢会加重
โดยไม่รวมไว้ในวันลาป่วย
打诈简单清楚，骗愈济关愈久，犯罪所得啊超过一定的定额，无论个人佮组织，拢会加重七成二分之一。
ทางด้านนายไล่ชิงเต๋อได้เสนอแนวนโยบายปฏิรูประบบดิจิทัลเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์พัฒนาปัญญาประดิษฐ์และแจงนโยบายที่อยู่อาศัยระบบภาษีกักตุนบ้าน สองจุดศูนย์ ก็เพื่อป้องกันการปั่นราคาบ้านปฏิรูปเงินกู้เพื่อการซื้อบ้านของคนรุ่นใหม่
区段征收或市地重划的时候，直辖市可以提供百分之五的土地土地面积来盖社会住宅。
วันที่ ยี่สิบแปด นี้จะเป็นการแถลงนโยบายครั้งที่สาม ผู้สมัครทั้งสามจะปะทะคารมกันอีกครั้ง ส่วน สามสิบ ธันวาคมก็จะเป็นการโต้วาทีหรือดีเบตที่จัดขึ้นโดยสื่อไต้หวัน
从校园。
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลากันด้วยภาพร้านอาหารสุนัขในอิตาลี แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ